ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ณัฏฐ์มาเจาะชีวิตคุณนะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้คุณอาจจะได้รู้คำตอบที่คุณอยากรู้มานานก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของดวงสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปของคนที่เกิดในปีกุนค่ะ ประจำประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ดวงของชาวปีกุนจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือนกันยาสักเล็กน้อย อันนี้จำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองดีๆนะคะ หรือบางทีมันอาจจะคาบเกี่ยวไปปลายๆกัน ต้นต้นตุลาอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ต้องดูดีๆเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนะจะเริ่มเอ่อเลือกไพ่นะคะ วันนี้เนี่ยใช้ไพ่ทั้งหมดสี่สำรับเลยทีเดียวนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ แทนตำแหน่งของความเป็นตัวตนของคุณจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ ไพ่ใบที่สองค่ะ อยู่ในเรื่องของการเงิน ไพ่ใบที่สามนะคะ การงานค่ะ ใบที่สี่ค่ะ ความรัก ใบที่ห้านะคะ สุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระวังค่ะ ใบที่หกค่ะ โชคลาภนะคะ ไพ่ทั้งหกใบวางแล้วทั้งหกตำแหน่งนะคะ แทนหกเรื่องราวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดไพ่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูไพ่เนี่ย ขอฝากช่องทางการติดตามนิดนึงค่ะ Facebook Fanpage และ YouTube Channel ที่มีชื่อว่าณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิตนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เข้าไปติดตามได้ทั้งสองช่องทางเลยนะคะ ทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ค่ะ ถ้าใน YouTube นะ เอ่อ ถ้าใน Facebook นะคะ น่าจะมีการไลฟ์สดด้วยนะคะโอเค คนที่เกิดในปีกุนนะคะ น่าจะเปิดไพ่พร้อมกันทั้งหมด หก ใบเลย ไพ่ใบแรกนะคะ สามารถลิงก์ได้กับทุกๆใบเลยค่ะ เพราะไพ่ใบแรกเนี่ย คือมันคือความเป็นจิตใต้สำนึกของคุณ เอ่อ ความรู้สึกนึกคิด นึกคิดของคุณนะคะ สำหรับชาวปีกุนค่ะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างเข้ามานะคะ อย่างน้อยๆก็ประมาณสามเรื่องนั่นแหละ ที่จะต้องมานั่งเคลียร์นั่งแก้ปัญหากันไปอะไรแบบนี้นะคะ สำหรับชาวปีกุนส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์กับผู้คนค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดให้เจาะลงไปนะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วมีแฟน มีสามี หรือว่ามีภรรยาแล้วนะคะ อันนี้ให้ระมัดระวังมากๆเลย เพราะมันจะเกิดในเรื่องของ ปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆที่รุมเร้าเข้ามาค่ะแต่สำหรับคนอื่นๆอันนี้คือแบบดูในในด้านความรู้สึกก่อนนะคะนั่นก็คือเออมันเป็นเป็นปัญหาหรือว่าเป็นเรื่องที่มันกังวลใจอะค่ะประมาณสามเรื่องเนาะแล้วก็เออเป็นเรื่องเก่าๆที่มันแก้ไม่ได้ยิ่งแก้ก็จะดูยิ่งไปกันใหญ่ดูแบบดูวุ่นวายไปหมดนะคะขอเปิดไพ่เพิ่มเติมหนึ่งใบค่ะในเรื่องของความเป็นตัวตนนะคะนี่แหละค่ะสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้บางครั้งมันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากที่ ที่จะเป็นความจริงสิ่งที่คุณจะต้องเผชิญและต้องตัดสินใจนะคะในเรื่องที่คุณกังวลอยู่หรือว่าในสถานการณ์ที่คุณเจออยู่อะค่ะคุณจะต้องแก้ไขมันด้วยตัวคนเดียวแล้วก็ต้องทำมันด้วยหัวใจที่ค่อนข้างที่จะเด็ดเดี่ยวมากพอสมควรนะคะสำหรับชาวปีกุนยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ในเมื่อไพ่ความเป็นตัวตนเป็นแบบนี้ณัฐขอเปิดไพ่คำแนะนำเพิ่มให้หนึ่งใบค่ะ โอ้โห คำแนะนำที่เจ็ดสิบหกนะคะบอกว่ามันก็แค่ช่วงเวลาแย่ๆเท่านั้นเองอ่ามันก็แค่ช่วงเวลาแย่ๆเท่านั้นเองคือมันเหมือนไพ่คำแนะนำอะตอบโจทย์ตอนได้ตั้งแต่ไพ่ใบแรกเลยนะที่บอกว่ามันก็แค่ช่วงเวลาแย่ๆเท่านั้นเองนะคะทีนี้ขอพูดลักษณะนิสัยของชาวปีกุนสักนิดนึงค่ะคนปีกุนเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนใจดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่ผ่อนปลนง่ายๆสบายๆเรียกได้ว่าเป็นเหมือนจะลักษณะจะคล้ายกับคนธาตุน้ำนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะโดยโดยเฉพาะกับชาวปีกุนที่เกิดอยู่ในราศีมีนกรกฎหรือว่าราศีพิจิกนะคะแต่ว่าพิจิกอาจจะพิเศษนิดนึงตรงที่ชาวพิจิกอาจจะเป็นคนที่ โมโหร้ายกว่าราศีที่ เอ่ยมาข้างต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะยิ่งยิ่งคุณเป็นคนชาวธาตุน้ำด้วยค่ะคุณก็จะยิ่งชิลหนักเข้าไปใหญ่เลยนะคะสำหรับคนปีกุนเนาะแล้วก็อีกอย่างนึงนะคะชาวปีกุนเนี่ยเป็นคนที่แสนดีคือแบบว่าโอเคอะไรก็ได้ยังไงก็ได้นะคะแล้วก็ยังระมัดระวังความรู้สึกของคนอื่นด้วยเป็นคนเอาใจใส่นะคะแล้วก็ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยอยากที่เห็นบรรยากาศเครียดๆหรือว่าไม่ค่อยชอบทำให้ใครผิดหวังค่ะชาวปีกุนนะคะมักจะเป็นที่รักของทุกคนค่ะและค่อนข้างที่จะก้าวหน้าในอาชีพการงานมากๆคนที่เกิดในปีนี้เนี่ยมาเกิดมานะคะเพื่อที่จะเป็นผู้ให้อย่างแท้จริงค่ะรักงานบริการด้วยนะคะหรือว่าการคือทำคือมันไม่ใช่งานบริการหรอกมันเป็นอะไรที่ทำให้คนมีความสุขอะทำให้คนรอบข้างอยู่ด้วยแล้วสบายใจนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ชาวปีกุนถนัดนะคะแต่ข้อเสียก็คือบางครั้งคุณอาจจะเป็นคนที่โดนเอาเปรียบ ง่ายเพราะว่าเพราะว่าเขาเห็นว่าเพราะว่าเขาเห็นว่าคุณแบบอะไรก็ได้ยังไงก็ได้อะไรแบบนี้ค่ะมันก็เลยทำให้โดนมองข้ามความรู้สึกไป นะคะโอเคทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินค่ะการเงินของชาวปีกุนนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะดูวุ่นวายไปหมดนะคะก็คือดูคือจริงๆนะรู้สึกว่าไพ่ใบนี้มันคือเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในทุกๆวันเรื่องปกติที่เกิดขึ้นมาตลอดเวลาเลยแบบนี้ค่ะดังนั้นความหวือหวานะคะนัทก็รู้สึกว่ามันมีรายได้เข้ามาค่ะแล้วก็มีรายจ่ายออกไปด้วยหมายความว่านัทอะนัทอาจจะรู้สึกว่ามันพอๆกันด้วยซ้ำไปแล้วก็อาจจะมีรายจ่ายก้อนหนึ่งอะค่ะซึ่งเป็นก้อนใหญ่ที่ที่คุณจำเป็นที่จะต้องจ่ายมันหรือว่าเป็นภาระของคุณอะไรแบบนี้ค่ะดังนั้นคุณก็เลยพยายามมากกว่าเดือนอื่นๆมากกว่าช่วงเวลาอื่นๆที่จะต้องหาเงินมากขึ้นเพื่อที่จะเอามาปิดยอดตรงนี้นะคะแล้วก็คือคุณทำมันนะคะด้วยความแบบขยันแล้วก็เต็มใจมากมากๆแล้วก็จริงๆอะค่ะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่โอเคด้วยคือนะจะบอกขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ ตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าตัวคุณมีรายได้เข้ามาถูกไหมคะแล้วก็มีรายจ่ายออกไปนั่นหมายความว่าคุณต้องขยันเพิ่มเพื่อที่จะให้รายได้มากขึ้นและโอกาสที่จะมีเงินเก็บอ่ะมันมีโอกาสอยู่นะคะแต่มันอาจจะเหนื่อยเท่านั้นเองซึ่งถามว่าคุณท้อไหมคุณไม่ท้อนะคะคุณพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะไปเพียงแต่ว่ามันอาจจะติดปัญหาตรงที่จากไพ่ในด้านของความรู้สึกของคุณนะคะมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยๆแล้วก็อีตัวปัญหาเนี้ยค่ะที่มันเป็นในเรื่องของการเงินหรือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายเป็นก้อนใหญ่อะค่ะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบ เหนื่อยมากอะไรแบบนี้แต่ถามว่าท้อไหมไม่ท้อนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะณัฏฐ์รู้สึกว่าจากไพ่ความเป็นตัวตนเนี่ยชาวปีกุนเองอย่าดิ้นมากหมายความว่าทำเท่าที่โอเคกำลังกายกำลังใจเราโอเคอะไรเงี้ยค่ะอย่ามากจนเกินไปถ้ามากจนเกินไปมันอาจจะส่งเป็นผลร้ายได้หรือว่าผลเสียได้นะคะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างการงานนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะเออคือจริงๆการงานเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของความไว้ใจคนนะคะสมมุตินะว่าถ้าเกิดว่ามีน้องในที่ทำงานหรือว่าน้องในบริษัทอะไรแบบนี้ค่ะจะมาช่วยอาสาถือกุญแจตู้เซฟอันนี้คือสมมติอันนี้สถานการณ์คือมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วนะคะที่จะเปิดตู้เซฟหรืออะไรแบบนี้ค่ะแต่อยากที่จะบอกว่าอย่าให้อย่าไว้ใจใครเยอะนะคะถ้าเกิดว่าอะไรที่ทำเองได้แล้วมันดูเป็นสิ่งที่มันสำคัญน่ะก็ต้องเก็บไว้ดีๆหรือว่าเอาให้มันมิดชิดหน่อยเอกสารที่มันเป็นลับสุดยอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าไปบอกหรือว่าอย่าไปฝากใครให้ทำด้วยตัวคุณเองจะดีที่สุดเพราะเกณฑ์ในเรื่องของการโดนหลอกการแบบโดน โดนหลอกโดนหักหลังมีอยู่นะคะสำหรับชาวปีกุนในช่วงของเดือนกันยายนค่ะกลับมาที่ไพ่ใบแรกนะคะอย่างที่ณัฏฐ์บอกไปว่าไพ่ใบแรกเนี่ยสามารถลิกได้กับทุกๆใบมีดเห็นไหมคะก็เป็นมีดอยู่เหมือนกันบางทีไอ้ปัญหาเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นนะคะมันอาจจะเกิดมาขึ้นมาจากความไว้ใจของตัวคุณเองก็ได้คือไว้ใจคนผิดอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเปิดไพ่ขยายเพิ่มค่ะในเรื่องของการงานนะคะให้อดทนค่ะท่านคานธีนะคะเป็นคนที่เป็นคนที่อดทนมากๆเลยนะคะสู้เพื่อสันติภาพหรืออะไรต่างๆนานาใช้ระยะเวลามากมายคนโจมตีท่านอะไรมากมายก็แล้วแต่แต่สุดท้ายท่านก็สู้มาได้นั่นก็หมายถึงหมายถึงสิ่งที่คุณต้องต้องต้องเป็นแบบนี้ค่ะต้องเป็นให้ได้นะคะคุณถ้าเกิดว่าชาวปีกุนนะคะ รู้สึกชื่นชอบในตัวท่านคานธีอะไรแบบนี้ค่ะคุณก็สามารถที่จะไปหาใน Google นะคะแล้วก็ดูคำสอนของของคานธีได้นะคะต่อมาค่ะเรามาเปิดไพ่เพิ่มให้หนึ่งใบนะคะสำหรับใครที่กำลังว่างงานอยู่ค่ะมาดูกันนะคะว่าคนที่ว่างงานดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างค่ะ โอ้โห คือจริงๆอ่ะไพ่โดนหักหลังของชาวปีกุนขึ้นมาแบบชัดเจนมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคนที่กำลังว่างงานอยู่แล้วมีคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยจ่ายเงิน ห้าพัน บาทแล้วก็เนี่ยได้เข้าได้เลยอะไรเงี้ยอย่าไปเชื่อนะคะ ต้องต้องต้องมีสตินะคะ หรือว่าเนี่ยให้จ่ายเงินมา ห้าพัน บาท แล้วก็ลงทุนได้เงินไปค่าตอบแทนเดือนละ สามหมื่น เงี้ย อย่าไปเชื่อแบบนั้นนะคะ ให้ระมัดระวังการโดนหลอกด้วยนะคะสำหรับชาวปีกุนเนาะ ต่อมาค่ะ เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างค่ะ ความรักนะคะ เริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วค่ะ มีแฟน มีสามีภรรยา หรือว่าคู่มั่นคู่หมายก็ได้เหมือนกันนะคะ ความรักได้ไพ่ใบนี้ค่ะ มาโอเคถามว่ามีความสุขไหมก็มีความสุขนะคะกับคู่รักค่ะ ไพ่บอกว่ายิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคือมันคือเดทนะ ภาษาภาษาอังกฤษ <laughs> จะพูดภาษาจีน <laughs> ภาษาอังกฤษมันคือเดทนะคะ นั่นหมายความว่าบางทีอะค่ะ เรื่องส่วนตัวก็ควรที่จะเป็นเรื่องส่วนตัวอย่าให้มันเป็นเรื่องส่วนรวมหรือว่าเรื่องของคนในครอบครัวมันจะดีกว่าก็ได้ซึ่งบางครั้งคือถามว่าอ้าวก็เป็นคู่กันทำไมมีอะไรไม่บอกกันให้หมดล่ะทำไมต้องเก็บปิดๆบังๆอย่าเพิ่งมาเปิดเผยกันเลยในช่วงเดือนกันยายนนะคะเพราะไม่อย่างนั้นน่ะคือเครียดตายเลยนะคะบางทีอ่ะหนึ่งในปัญหาที่ณัฏฐ์บอกไปว่าสามปัญหามันก็อาจจะเกิดมาจากคู่รักก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับชาวปีกุนนะคะว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันชอบยอมรับความจริงเจ็บทีเดียวจบเลยแบบนี้ค่ะแต่มันจะไม่จบง่ายๆสิแผลมันเป็นแผลใหญ่อะคือกว่าจะดึงลวดหนามออกมาหัวใจก็เวอะหวะไปหมดแล้วนะคะก็ให้ให้ณัฏฐ์รู้สึกว่าอะไรที่ที่เป็นเรื่องของเขาเราทำเป็นไม่รู้ก่อนเอาให้มันสถานการณ์รอบๆด้านหรือว่าเรื่องอื่นๆมันโอเคขึ้นก่อนถึงค่อยรู้ก็ได้นะคะเพราะมันจะดูหนักมากจนเกินไปอีกอย่างนึงค่ะมันเหมือนกับแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะมันมีโอกาสเหมือนกันนะเพราะว่านาฬิกาทรายนะคะเดี๋ยวสักวันหนึ่งอ่ะมันก็มันก็จะหมดอ่ะอีกเดี๋ยวสักวันหนึ่งอ่ะมันก็ถึงเวลาของมันที่คุณจะต้องรู้คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปขวนขวายไปสืบค้นไปอะไรเดี๋ยววันหนึ่งอ่ะมันก็จะรู้เองนะคะในเรื่องของบรรยากาศของคู่รักเนาะแล้วก็ช่วงนี้ค่ะถ้าเกิดว่า เอ่อมีพื้นที่ส่วนตัวให้กันได้ค่ะก็จะดีมากๆอย่าไปใกล้ชิดกันมากจนเกินไปอย่าไปคือยี่สิบสี่ชั่วโมงเจอกันตลอดเวลามันมันดูจะอึดอัดมากจนเกินไปแล้วบางทีมันอาจจะเป็นต้นเหตุของของเรื่องก็ได้นะคะขอเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมในเรื่องของคู่รักค่ะอ่าได้ไพ่ใบนี้นะคะเป็นตัวคุณนั่นแหละที่น่ารักสดใสอะแล้วบางทีบรรยากาศมันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะหรือว่าสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ว่าอยากที่จะให้เรื่องราวเหล่านี้มันผ่านไปแบบรวดเร็วหรือว่าไม่ให้มีอะไรเรื่องใหญ่มากนักเลยแบบนี้ค่ะก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกันนะคะสำหรับชาวปีกุนเนาะต่อมาค่ะ เปิดไพ่เพิ่มให้หนึ่งใบสำหรับคนโสดนะคะ เริ่มต้นจากคนโสดที่โสดสนิทนะคะ ได้ไพ่ใบนี้ค่ะสำหรับคนที่โสดสนิทในช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่อ่าอาจจะโดนกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ว่าเฮ้ยอายุเท่านี้แล้วนะเมื่อไหร่จะมีแฟนสักทีเมื่อไหร่จะคบใครสักทีแนะนำให้เอาไหมเลยแบบนี้ค่ะสถานการณ์เนี้ยจะเกิดขึ้นนะคะอันนี้คือเตรียมตัวเตรียมใจรับเอาไว้ได้เลยนะคะแต่ถามว่าจะมีใครเข้ามาจีบเลยไหมยังไม่มีถ้าเกิดว่ามีนะคะให้ระมัดระวังด้วยว่าเขาอาจจะเข้ามาหาคุณแบบเล่นๆนะเข้ามาหาแบบไม่จริงใจหรือว่าตัวเขาอาจจะมีคนที่คุยอยู่แล้วมีแฟนเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วด้วยซ้ำไปอันนี้เรื่องใหญ่เลยนะอันนี้ให้ระมัดระวังดีๆนะคะช่วงนี้อย่าเพิ่งไปโฟกัสเรื่องของความรักเนาะให้โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องอื่นไปก่อนนะคะสำหรับคนที่โสดสนิทนะคะทีนี้เรามาดูคนโสดที่สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะสำหรับใครที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเปิดไพ่หนึ่งใบค่ะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการคือมันเหมือนทัวร์ลงยังไงไม่รู้นะคะสำหรับชาวปีกุนเนาะก็คือมันเหมือนกับว่าตัวคุณนะคะก็ไม่ไว้ใจเขาด้วยเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้บางทีตัวเขาคนนั้นเนี่ยย้อนกลับมาที่ไพ่ใบแรกนะคนที่คุณคุยด้วยค่ะเขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียวหรือสามารถสลับกันได้นะตัวคุณก็อาจจะไม่ได้คุยกับคนแค่คนเดียวเหมือนกันแต่มันจะมีปัญหาได้ยังไงรถไฟอาจจะสับรางนะรถไฟอาจจะมาชนกันก็ได้หรือว่า สร้างปัญหาหรือว่าการอะไรสักอย่างให้คุณเลือกให้คุณตัดสินใจหรืออะไรแบบนี้ค่ะคือแน่นอนมันต้องมีปัญหาเข้ามาดังนั้นเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมดูซิว่าจะต้องทำยังไงค่ะได้ไพ่ใบนี้นะคะบางทีคุณอาจจำเป็นที่จะต้องเลือก บางทีคุณอาจคือจริงๆไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่ดีนะคะแต่ในขณะเดียวกันไอ้ความสัมพันธ์ที่ดีๆอะค่ะถ้าเกิดว่าเป็น ถ้าเกิดว่าเป็นตัวชาวปีกุนเองที่อ่ะเรียกง่ายๆว่าคุยคุยซ้อนละกันซึ่งจริงๆอะไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ คุณก็อาจจำเป็นที่จะคือคือไพ่ใบเนี้ยคืออืมมันมันเหมือนมันคือมันอาจจะบรรยากาศมันดูดีอะค่ะแต่พอถึงวันหนึ่งอะค่ะความสัมพันธ์นั้นอะมันอาจจะร่วงโรยลาไปด้วยในระยะเวลาอันสั้นก็ได้เพราะดอกบัวมัน ดอกบัวมันบานแค่กี่วันเองอะแล้วสุดท้ายมันก็เหี่ยวแล้วมันก็ร่วงไปอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีดอกใหม่เข้ามานั่นหมายความว่าอาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้นะคะอย่างที่บอกไปว่าเรื่องราวสามารถสลับกันได้นะสำหรับคนที่มีสถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะช่วยคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะคะว่าคุณน่ะเป็นคนแบบไหนหมายความว่าเป็นคนที่ถูกเลือกเออเป็นคนที่คุยคนเดียวหรือว่ามีคุยหลายคนคุยคุยกันอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเรายังไม่ได้ปลงใจว่าจะเป็นแฟนกับใครแบบเป็นตัวเป็นตนอย่างเงี้ยค่ะซึ่งณัฏฐ์ก็มองว่าไม่ผิดนะอ่ะโอเคค่ะแล้วก็ณัฏฐ์ก็แอบรู้สึกด้วยนะว่าไม่ผิดหลักศีลธรรมด้วยนะคะไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่พูดผิดพูดผิดเอาใหม่เลยนะคะเอาใหม่เลยไม่ใช่ไม่ผิดหลักศีลธรรมไม่ผิด ไม่ผิดแบบไม่ผิดศีลนะเพราะว่าคืออ่ะพูดอย่างนี้ดูดู <laughs> ยิ่งพูดยิ่งเละเทะหรือเปล่าไม่ใช่นะคะคือหมายความว่าถ้าต่างฝ่ายต่างมีคนเอ่อถ้าต่างฝ่ายต่างไม่ได้มีใครอ่ะไม่ได้มีเจ้าของเป็นตัวเป็นตนน่ะแล้วก็เป็นแค่การที่คุยคุยกันโดยที่ยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นแฟนเลยแบบนี้ค่ะณัฏฐ์ก็รู้สึกว่าคุณก็สามารถที่จะเปิดโอกาสได้แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องบอกเขาด้วยนะแฟร์ด้วยนะว่าเอ้ยฉันก็มีคนคุยคนอื่นอยู่นะตัวคุณก็เหมือนกันเปิดโอกาสให้เหมือนกันเหมือนเหมือนเป็นเพื่อนกันเลยแบบนี้ค่ะซะมากกว่านะอ่ะโอเคโอเคณัฏฐ์เคลียร์ละ นะคะ <laughs> ณัฏฐ์กลัวคนเข้าใจผิดนะคะโอเคเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมหนึ่งใบค่ะ ไพ่บอกว่าคุณพร้อมแล้วที่จะเจอโลกกว้างนะสำหรับคนที่สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะคุณพร้อมแล้วนะที่จะเจอโลกกว้าง ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระวังกันบ้างค่ะ ข้อแรกเลยนะคะในเรื่องของสุขภาพเนี่ยอืมเรื่องของอาการแบบ เอ่อออฟฟิศซินโดรมอันนี้ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษเลยส่วนอันที่สองค่ะการทำหน้าท่าเดิมนานๆไม่ว่าจะเป็นอิริยาบถไหนก็ตามนั่งนานมากจนเกินไปเดินมากจนเกินไปหรือทำอะไรที่มันแบบมากจนเกินไปอันนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะคะส่วนอุบัติเหตุไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจเลยค่ะ เรามาดูจุดอ่อนของชาวปีกุนกันบ้างค่ะจุดอ่อนของคุณนะคะบางอย่างอ่ะสิ่งที่คุณควรจะทำอ่ะคุณดันช้าหรือว่าคุณดันรู้สึกว่าเอออย่าพึ่งดีกว่าหรือว่ามันยังคือมันเหมือนมันไม่ถูกจังหวะค่ะมันดูช้าไปหรือว่ามันดูนิ่งมากจนเกินไปแม้แต่กระทั่งการแสดงออกหรือด้านความรู้สึกเหมือนกันนะคะอันเนี้ยทำให้มันเอาที่มันแบบอย่าช้ามากแล้วก็อย่าเร็วมากจนเกินไปค่ะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของ โชคลาภกันบ้างโชคลาภนะคะ <laughs> ไพ่บอกว่าครั้งหนึ่งที่ยังไม่ถึงตาย ไพ่ไพ่บอกนะคะครั้งหนึ่งที่ไม่ยังไม่ถึงตายหมายความว่ายังไงหมายความว่าไม่โดดเด่นค่ะไม่ไม่แนะนำให้เล่นนะคะแต่อันนี้บอก guideline นิดนึงนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นนะคะบางทีคุณอาจจะเล่นเป็นเลขคู่ก็ได้นะคะหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สาม สามอะไรแบบนี้นะคะก็ลองดูนะคะสำหรับชาวปีกุนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ นอกเหนือจากดวงของคนทั้ง สิบสอง นักษัตริย์แล้วนะคะ ณัฏฐ์ก็ยังมีดวง Pick a Card ด้วย Pick a Card คุณสามารถเข้าไปเลือกหัวข้อที่คุณถูกใจได้เลยค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างเช่นนะอ่ะตัวอย่างเช่นอะไรดี คือจริงๆมีเยอะมากมายเลยนะคะ ลองไปดูหัวข้อที่คุณถูกใจแล้วกันนะคะ เพราะว่า Pick a Card เป็นการดูดวงแบบกึ่งส่วนตัวค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ใครสนใจอยากที่จะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ให้เข้ากับดวงชะตาให้เข้ากับหน้าที่การงานของคุณนะคะ สามารถเอ่อสามารถเข้าไปเอ่อเอ่อ add ไลน์มาได้เลยนะคะ ไลน์ แอด แอด nathoro หกสี่ค่ะ หรือว่าดวงดูดวงส่วนตัวก็ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆนะคะ สวัสดีค่ะ